สวัสดีครับวันนี้เรามา ตรวจเช็ครวงรังที่ อาทิตย์ก่อนนะครับ2 อาทิตย์ก่อน มาตรวจแล้ว นางพญาหายนะครับผมไปเอา รังอ่อนที่นางพญาหายนะครับผมไปเอารวงรัง ที่รังลอกเข้านะครับมาใส่ให้สร้างนางพญา อาทิตย์ที่แล้วมาไม่ได้ตรวจนะครับ นี่2 อาทิตย์แล้วนะครับที่เอารวงรังอ่อนของรังลอกเข้ามาใส่คอนให้เขาสร้างนางพญานะครับ ไม่รู้ว่าสร้างหรือยังสำเร็จหรือยังนะครับวันนี้เรา มาติดตามดูนะครับเดี๋ยวลองดูตามไปพร้อมกันเลยครับ อาทิตย์ที่แล้วมาตรวจไม่มีนางพญา ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ หรือว่าแยกรังไปแล้ว ตัวที่อยู่ออกไปผสมพันธุ์โดนนกจับกินกลางทางหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เลยได้เอา รวงอ่อนมาใส่ให้สร้างนางพญาไม่รู้สร้างหรือยังอันนี้เรามาตามกันครับ อันนี้เป็นรังจับมานะครับ ออกมาจากชัยภูมิ โอ้ มีแต่ไข่ตัวผู้ครับ น่าจะเป็นตัวเมียไข่ มีไข่นางพญาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่นานเกินไปเขาจะสร้างนางพญาใหม่นะครับถ้านางพญาหายไปก็นานเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอไข่ไม่เจอไข่นางพญา อันนี้เป็นคอนทำเองนะครับ คอนทำเอง ตัวก็เยอะอยู่นะครับแต่ตัวผู้เยอะมาก ว่าจะเป็น ผึ้งงานไข่นะครับ อ๋อ สร้างแล้วครับ ผมเอามารวงเล็กๆนะครับมาจากรังล่อเข้านะครับ ดำแล้วนะครับ หลอดรวงนางพญาที่เขาสร้างขึ้นเองนะครับ ดำแล้วคาดว่าอีกไม่นานคงจะ ออกมาเป็นตัวนะครับสร้างไว้2หลอดนะครับ สร้างไว้2หลอด หลอดนี้ยังไม่หุ้มนะครับ หลอดนี้ยังไม่หุ้ม น่าจะสำเร็จนะครับ น่าจะสำเร็จ ถือโอกาสตรวจรวงรังไปด้วยเลยนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีนางพญา นางพญาหายไม่ทราบสาเหตุ คาดว่าคงจะแยกรังไปแล้วตัวที่อยู่ครองรังเป็นนางพญาใหม่ ออกไปหาผสมพันธุ์ กลับมาไม่ได้โดนนกกินกลางทางนะครับ อันนี้เอามาใส่ให้สร้างนางพญาเรียบร้อยนะครับ คาดว่าไม่เกิน5วัน นะครับจะฟักเป็นตัวออกมานะครับหลอดหนึ่งนะครับ อีกหลอดหนึ่งก็ มีตัวอยู่เริ่มสมบูรณ์นะครับ หวังว่าคงจะออกมารอดสมบูรณ์นะครับ เพราะผมมาตรวจงวดที่แล้วไม่มีไข่นะครับไม่มีไข่ผึ้งนางพญา มีแต่ไข่ผึ้งงานที่เป็นตัวผู้ ก็เลย ไปเอา รวงอ่อนที่รังลอกเข้ามาทำมาให้สร้างนางพญาฉุกเฉินนะครับ มาตรวจบ่อยๆก็ดีนะครับเราจะได้รู้ ความเปลี่ยนแปลงของเขานะครับว่ามันยังสมบูรณ์อยู่หรือไม่นะครับ อย่าง ปิดก่อนครับไม่รบกวนเขาแล้วนะครับไปดูอีกรังหนึ่งครับหาย2รังเลยวันนั้นนะครับ คงคิดว่าคงสำเร็จนะครับ ในการสร้างไข่นางพญาฉุกเฉินขึ้นมาแล้ว น้องเขาเริ่มมากวนแล้ว เป็นเพิ่งจะมาสองรังนะครับ ไปดูอีกแล้วรวงหนึ่งนะครับ ดูอีกรังหนึ่งกล่องนี้นะครับ กล่องนี้ผมเอาไข่นางพญาจากชัยภูมิมานะครับ มาตรวจไข่นางพญาไอ้นางพญาหายเช่นกันนะครับ เลยเอา ไข่นางพญาใน รังที่จับมาที่ชัยภูมินะครับ เอาไข่มาฝากไว้ให้เขาสร้างนางพญาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมเอารวงมาด้วยนะครับ เอารวงจากรังนู้นรังล่อเข้ามาใส่ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผมเห็นตัวน้อยนะครับ กลัวว่าจะสร้างนางพญาไม่สำเร็จ ก็เลยเอา ไข่นางพญามาฝากด้วยนะครับ มาฝากฟักนะครับ รังนี้เป็นรังแยกนะครับ รังแยกจากรังแม่พันธุ์ ไปดูว่ารวงใหญ่นะครับ นี่ก็ไม่มีตัวหุ้มรังเก่านะครับ รังใหญ่ ผมเอาไข่มาฝากไว้ยังไม่ดูไข่นะหาดูก่อนว่าฟักออกมาหรือยัง ตัวน้อยนะครับ เนื่องจากว่า ผมไม่ได้มาตรวจนาน ไม่รู้ว่านางพญาหายไปตอนไหนนะครับ แต่มีสะสมน้ำนะครับ เริ่มปิดตา ผมเอารวงเล็กมาฝากไว้เหมือนกัน แต่ผมเอา อ้าว หลอดรวงไข่นางพญาที่เอามาฝากไว้ มีการกัดฟักบนตัวออกมาแล้วครับ อยู่ไหนเนาะทีนี้ นี่นะครับ กัดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเจอนางพญาหรือเปล่า ถ้าเจอจะชี้ให้ดูนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย ฟักออกมาแล้วนะครับ ผมเอาไม้เสียบไว้ ไม้จิ้มฟันเสียบไข่ไว้นะครับ เอาไข่มาจากชัยภูมิ ฟักไปแล้ว ดูก่อนว่าอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า ตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยมาก ไปไหนเอ่ย อยู่นี่ไม่เจอนะครับ สุดท้ายไม่เจอ แต่รังเมื่อกี้น่าจะสำเร็จนะครับในไข่นางพญารังนี้ฟักออกมาแล้วนะครับ แต่หาตัวไม่เจอ ผมเอาไข่ นางพญาที่อยู่ในอีกรังนึง การถ่ายทำเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจในการถ่ายทำขอบคุณครับ ขอบคุณครับ